หลวงพ่อเดิมนะฮะ วัด หนองหลวงนะฮะ ท่านดูนะฮะ ยันบทพุทธคุณเนี่ยยันใหญ่นะอันนี้นะ9เส้น8ยันนี่นะฮะ จะเป็นยันใหญ่นะฮะผมเปรียบนะยันใหญ่ ข้างหลังนี่จะเป็นยันเล็กนะฮะท่านดูคำว่าโตเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าผากหลวงพ่อทุกพระองค์นะทุกพระองค์นะตรงหน้าผากท่านดูนะฮะ ตรงหน้าผากในคำว่าโตท่าน นะอยู่ตรงหน้าผากนะท่านนะตรงนะท่านเดี๋ยวผมจะลองขยายท่านดูนะฮะลองสต็อปภาพดูนะฮะท่านดูนะ นะยันทั้งองค์เลยนะฮะยันทั้งองค์นะฮะ เดี๋ยวท่านดูนะฮะหนองหลวงนะฮะฐานสูงนะฮะข้างหลังมีปั๊มตาหนองหลวงด้วยนะฮะ ท่านดูนะครับ ท่านดูนะฮะท่านดูฮะสระเอตอเต่าจะมีหัวจิกนะหัวจิกขึ้นอักษรยันนะฮะเหมือนท่านเขียนหนังสือนะท่านดูนะ นะคำว่าโตนะท่านดูนะฮะ นะจะอยู่ตรงนี้ท่านดูนะ นะท่านดูนะคล้ายๆคลุมนะฮะ แล้วปลายรอเรือท่านเห็นไหม เนี่ยคำว่าโตท่านดูนะครับ นะท่านดูนะฮะคำว่าโตนะเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย นะนี่ยันเล็กนะฮะยันเล็ก56ยันนะฮะ ยันเล็ก56ยันนะครับ นะท่านดูนะฮะอยู่บนองค์พระทุกองค์เลยท่านดูนะฮะ ทุกองค์นะทุกหลวงพ่อนะท่านดูนะฮะ นะครับ ท่านลองเนี่ยผมลองขยายท่านดูนะจะเห็นไม่ทราบนะฮะ เนี่ยได้เท่านี้แล้วฮะ ได้ขยายเต็มที่เลข6นะฮะโทรศัพท์ก็ขึ้นเลข6ท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะฮะยันโตนะท่านดูนะ นะครับ นะตรงหน้าผากนะท่านดูนะ บางๆนะกล้อง 10x ขยายจะเห็นหัวจิกขึ้นยันฮะ นะหัวจิกขึ้นยันท่านดูนะฮะ ยันโตนะยันทั้งองค์เลยครับ เนี่ยกล้อง 10x ส่องแทบจะวางนะฮะแทบจะวางนะเพราะตาท่านราวมีชีวิตนะท่านดูนะฮะ นะครับตาท่านยังมีชีวิตนะท่านดูนะ เนี่ยท่านดูตาท่านนะจานยันทั้งองค์เลยครับ นะจานยันทั้งองค์เลยท่านนี่เอาไฟช่วยนะท่านดูนะ ท่านดูนะครับ นะมวลสารนี่ ทั้งองค์ครับทั้งองค์สุดๆครับ สุดๆนะเราดูความเก่าท่านดูโลหะนะครับ นะท่านดูโลหะท่านดูผมท่านเนี่ย ท่านดูหล่อโบราณนะครับท่านดูหล่อโบราณนะ นะครับท่านดูนะฮะ ข้างหลังเนี่ยหนองหลวงนะข้างหลังหนองหลวงท่านดูนะ เนี่ยคำว่าหลวงอยู่ข้างล่างนะท่านดูนะ ครับ นะฮะหนองหลวงนะท่านดูกระดาษข้างหลังก็ได้นะฮะกระดาษธรรมดาเนี่ยเขาจะขาว นะท่านดูยันตรงคอเลยนะกระดาษธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่มีรอยขีดข่วนนะเหมือนสมเด็จครับ นะท่านดูกระดาษข้างหลังก็ได้นะท่านดูนะ ท่านดูข้างหลังเนี่ยจานยันตรงคอเลยท่านเห็นไหม เนี่ยจานยันตรงคอเลยท่านดูนะฮะ จานยันทั้งองค์ครับ พระที่ออกทุกคลิปนะมียันทุกองค์ครับ การสร้างพระที่ถูกต้องครับท่านแม่สุมาลีนะสอนให้กระดาษ หูท่านดูจานยันนะท่านดูเนี่ยยันหน้าในทั้งองค์เลยส่วนมากนะทุกหลวงพ่อนะท่านดูเนี่ย นะ มะอะอุนะมะอะอุอะไรเนี่ยนะท่านดูนะนะท่านดูเนี่ย ทั้งองค์เลยครับจานทั้งองค์เลยนะสีส่งศีรษะจานหมดหรือเหมือนหลวงพ่อเงินบางคลานครับ นะครับ นะท่านดูนะฮะจานทั้งองค์เลยท่านดูนะฮะ เนี่ยหนองหลวงท่านดูหนองหลวงนะเดี๋ยวผมขยับให้ท่านดูหนองหลวงนะฮะ เดี๋ยวยกลอยนะท่านดูนะคำว่าหลวงท่านดูนะ เนี่ยคำว่าหลวงเนี่ยจะดูเป็นยันก็ได้จะไปดูเป็นหนองหลวงข้างล่างเป็นหลวงหรือจะเป็นยัน นะมะอะอุนะเนี่ยท่านดูนะทั้งนั้นครับมิตินะฮะท่านดูนะ ท่านดูจานยันทั้งองค์เลยท่านดูเนี่ยรอยเนี่ยรอยเหล็กจานลงเนี่ยท่านดูข้างหลังเนี่ยท่านดูเนี่ย นะครับ เราศึกษาไปทุกๆองค์แล้วจะเป็นแบบนี้ทุกองค์เลยท่านดูสิครับ ท่านดูตาท่านเนี่ย 10x2 ในตายังมีชีวิตเนี่ยท่านดูนะฮะ ตาท่านทุกองค์นะทุกหลวงพ่อท่านดูนะฮะ แล้วเนี่ยท่านดูสังกติเป็นแบบนี้นะไม่หลงป่านะฮะสังกติเป็นแบบนี้นะหนองหลวงเป็นแบบนี้ท่านดูนะ นะครับหนองหลวงเป็นแบบนี้นะท่านฮะ ท่านดูกระดาษนะกระดาษข้างหลังเนี่ยว่าขาวๆเนี่ย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยเหมือนสมเด็จท่านดูนะฮะ นะจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะกระดาษเนี่ยนะแล้วดูองค์พระเลยครับมีรอยขีดข่วนนะเหมือนสมเด็จครับ นะเหมือนสมเด็จท่าน นะเหมือนสมเด็จท่านดูรอยขีดข่วนเลยครับ นะดูทั้งเอาไฟช่วยนะท่านดูรอยขีดข่วนสิ่งที่สะดุดตาท่านนะฮะ ท่านดูนะสิ่งที่สะดุดตาท่านดูสมเด็จก็ได้ฮะ สมเด็จก็ได้นะสมเด็จจะมียันทั้งนั้นเลยทุกองค์เลยครับท่านนะฮะ เนี่ยองค์นี้ก็ได้เนี่ยอันยันคละที่ชัดที่สุดในโลกเนี่ยท่านดูนะฮะ ท่านดูสมเด็จนะท่านดูนะ ท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านดูรอยเนี่ยรอยจานยันท่านดูเนี่ยยันเนี่ยจะเป็นยันนูนด้วยซ้ำนะท่านดูยันนะครับ นะท่านดูนะอายุเยอะแล้วมือไม้สั่นนะท่านดูการหดรัดของใบหน้านะของโครงหน้าแล้วท่านดูบล็อกแม่พิมพ์เป็นบล็อกไม้ นะแม่พิมพ์เป็นบล็อกไม้สร้างเสร็จต้องทำลายนะการสร้างพระที่ถูกต้องนะครับท่านดูยันเนี่ยยันทั้งองค์เลยนะท่านดูนะฮะเดี๋ยวผมหยิบยันเทียบให้ท่านดูนะฮะ ยันทั้งองค์เลยท่าน นะกลัวบาปนะฮะโกหกกลัวบาปนะ ท่านดูยันทั้งองค์เลยท่าน นะยันทั้งองค์เลยท่านดูนะครับ เนี่ยยันอยู่ในองค์พระทั้งองค์เลยท่าน นะท่านดูนะครับ เนี่ยแถวคอเนี่ยยันเนี่ยยันทั้งนั้นเลยท่าน เนี่ยท่านดูแต่ยันอย่างเงี้ยท่านเห็นยันองค์เดียวนะท่านไม่ได้มีองค์เดียวนะท่านดูยันเนี่ย นะ นะจะได้ไม่หายไปจาก เครื่องพระบูชาพระนะท่านดูยันทั้งนั้นเลยท่านดูเนี่ย ทุกองค์ครับท่านดูนะเนี่ย ยันทั้งนั้นเลยนะท่านดูเนี่ยยันเนี่ยทั้งนั้นเลยครับ นะท่านดูนะ แล้ว พระสร้างเนี่ยจะต้องมีมวลสารนะ มีมวลสารวิเศษนะท่านดูนะท่านดูยันนะครับท่านดูสิ่งที่แตกต่างกับกระดาษแผ่นขาวนะฮะ ท่านดูเดี๋ยวผมหยิบกระดาษแผ่นขาวมาให้ท่านดูนะฮะ กระดาษในกระดาษแข็งๆเนี่ยท่านดูกระดาษก็จะเรียบ นะไม่มีรอยอะไรเลยนะ แล้วท่านดูองค์พระเลยครับ มีรอยขีดข่วนมียันท่านดูนะฮะ มียันทั้งนั้นครับท่านนะ เดี๋ยวผมหยิบแผ่นยันมาเทียบให้ท่านดูนะแผ่นยันอยู่แถวเนี้ยนี่อยู่นี่ นี่แผ่นยันอยู่นี่ นี่ตารางยันที่ยันใหญ่นะ ยันใหญ่ท่านดูยันบทพุทธคุณนะท่านดูตารางยัน นะครับ ท่านดูยันตัวอิจะอยู่บนเนี้ย นะคำแรกเลยท่านดูอิอยู่เนี่ยท่านดู นะ ลายมือนะครับไม่ใช่พิมพ์ดีดนะอิอยู่นี่ท่านดูยันเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย อิติปิโสนะท่านดูเนี่ย นะครับท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะฮะสิ่งนี้นะพิสูจน์ได้นะครับ หยุดภาพมือคลิปที่ก่อนเนี่ยพิมพ์ผิดไปนะหยุดต้องหยุดพิมพ์ว่าหยุดถอหีบนะหยุดภาพแล้ว stop แล้วพิสูจน์เลยครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะฮะทั้งหลายนะท่านดูเนี่ยท่านดูยันนะครับ เนี่ยยันทั้งองค์เลยยันคะที่ชัดที่สุดในโลกท่านดูคำว่าคะอยู่นี่ นะท่านดูคะเนี่ย คะโตนะคะคอควายนะท่านดูนะ ครับคะนะท่านดูนะ เนี่ยคะโตอยู่นี่ท่านดูตรงกลางจอเนี่ยคะตัวบนเนี่ย นะคะโตโลกะวิทูลนะอยู่องค์พระครับ นะครับท่านดูนะฮะ เนี่ยถ้ากระดาษเรียบๆเนี่ยท่านดูกระดาษเรียบๆท่านลองสังเกตดูพระจากแค่มือถือท่านนะฮะ ถ้าดูพระจากมือถือถ้าดูคลิปนะดูคลิปท่านแม่สุมาลีเนี่ยนะท่านผอ.เขาเน้นให้ ละเอียดนะฮะท่านผอ.สยามอีสานนะพระท่านทั้งนั้นนะท่านดูนะครับ นะท่านดูนะท่านนำเสนอนะท่านดูนะฮะ ท่านดูแต่ยันทุกองค์แล้วเขาหดเขารัด ท่านดูการหดเขารัดที่ท่าน เขารัดครับ เขารัดนะท่านดูเขารัดนะเดี๋ยวมาดูการรัดนะรัดมีหลายแบบนะท่านดูท่านดูรัดแบบสิ ขี้ผึ้งเยอะนะท่านดูขี้ผึ้งเยอะเกสรเยอะนะท่านดูเขารัดดูเขารัดท่าน นะท่านดูหน้าเลยดูลูกตาจมูกปากเลยครับ เนี่ยสวรรค์เลยนะท่านดูลูกตาสองข้างนะฮะจมูกปากสวรรค์เลยนะท่านดูนะ เนี่ยดูเขารัดนะดูเขารัดท่านดูเนี่ย เขารัดนะเขารัดแล้วเสี้ยนไม้ท่านดูเสี้ยนไม้นะครับ มีทุกองค์นะดูเสี้ยนไม้ดูดีๆนะฮะแล้วดูยันดูเสี้ยนไม้ท่านเทียบกับกระดาษแผ่นขาวมึงเงี้ยเห็นไหม นะครับเทียบกับกระดาษแผ่นขาวนะ ท่านดูเขาขดเขารัดเขายุบเขาขดเขายันทั้งนั้นเลยท่านดูยันนะครับ เดี๋ยวผมยกยันเทียบกับกระดาษแผ่นขาวนะท่านดูนะฮะ ยันทั้งนั้นครับ นะไม่ โกหกนี่บาปนะบาปนะ ถ้าดูเนี่ยกระดาษธรรมดาเนี่ยก็จะขาวๆเรียบๆนะเรียบๆขาวๆยันก็จะ มีเขาเรียก มีสิ่งต่างๆนานาที่มันไม่ถูกกับสายตานะมันสะดุดสายตาท่านดูเนี่ย ท่านดูนะ ดูข้างหลังนะท่านดูเลยฮะท่านดูเลย เส้นยันทั้งนั้นและยันทั้งนั้นเลยท่านเห็นไหม เนี่ยยันทั้งนั้นเลยท่านดูดิครับ เนี่ยยันทั้งนั้นเลยท่าน นะเรากลัวบาปนะเรากลัวบาปโกหกเรากลัวบาป เราสร้างบุญบิดามารดาและท่านผู้มีพระคุณเนี่ย นะท่านใจทัศน์มีพระคุณกับผมนะให้ดูลุงคุดเดี๋ยวคุณลองคิดดูใครจะให้ดูฮะ เขาเป็นลูกพี่ตั้ง21 ปีท่านดูยันนะครับ นะท่านดูยันครับเคาะศีรษะด้วยนะลุงคุดนะท่านดูยันครับ นะท่านดูยันนะฮะ นะท่านดูยันนะสมเด็จท่านโปรดองค์นี้มากนะโปรดไม่โปรด